สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์การเพ้นเฮนน่านะคะ ภาษาฮินดีหรือว่าภาษา india นะคะ จะเรียกว่า mehendi นะคะ อันนี้ก็คือ หลังจากเพ้นนะคะ สีจะไม่ได้เป็นสีดำนะคะ ปกติเฮนน่าจะเพ้นในพิธีมงคลต่างๆนะคะ เช่นเจ้าสาวก่อนเข้าพิธีนะคะ แขกที่ไปร่วมงานก็สามารถเพ้นเฮนน่าได้นะคะ เพื่อความสวยงาม อันนี้เป็นกรวยที่บรรจุตัวเฮนน่านะคะ ช่างก็จะตัดตรงปลายนะคะ จะเป็นรูเล็กๆ แล้วก็ช่างก็จะเพ้นจากกรวย ซึ่งการเพ้นเฮนน่านะคะ ก็คือมันจะไม่ใช่สีนะคะ เราจะต้องรอให้มัน แห้งนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็รอให้มันลอกออกนะคะ จากนั้นสีมันก็จะปรากฏขึ้นนะคะ ตามเวลาที่ผ่านไป แล้วก็มีความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่ mehendi หรือว่าเฮนน่าเนี่ยลอกไปแล้วนะคะ ยิ่งสีที่ปรากฏยิ่งเข้มยิ่งชัดเท่าไหร่นะคะ ก็คือแสดงถึงว่าเจ้าบ่าวเนี่ยรัก เจ้าสาวมาขนาดไหนนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคล ส่วนลวดลายของ mehendi หรือว่าเฮนน่านะคะ ก็จะเราสามารถเลือกได้นะคะ จะมีเป็นแคตตาล็อกให้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรียกน้องมาเพ้นที่บ้านนะคะ ก็ให้ตามใจช่างนะคะ เลือกลายมินิมอลสุดแล้วนะคะ อันนี้คือมินิมอลของเขา อันนี้นะคะก็จะรอให้แห้งค่ะ ระหว่างนี้ก็จะหยิบจับอะไรไม่ได้นะคะ 2-3 ชั่วโมง นั่งรอให้เฮนน่าแห้งนะคะ สวยๆ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นลายตามใจช่างนะคะ ก็จะมีดอกไม้ใบไม้ ลายตะข่าย ตอนนี้เฮนน่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สาวก็ช่วยลอกตัว mehendi ที่แห้งแล้วออกไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีลายติดตามมือนะคะ เป็นสีส้มๆ พอหลังจากเราลอกตัวเฮนน่าส่วนเกินออกหมดแล้วนะคะ ก็จะต้องหลีกเลี่ยงการทาโลชั่นหรือว่าการถูสบู่แรงๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเฮนน่าหลุดลอกก่อนเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากการเพ้นเฮนน่าทันทีนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจางมาก อันนี้นะคะ ตื่นนอน วันแรกหลังจากเพ้นเฮนน่านะคะ จะเห็นได้ว่าเข้มขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือเจ้าบ่าวรักมาก เข้มมากเลยนะคะ บริเวณที่เข้มที่สุดก็จะเป็นฝ่ามือนะคะ รองลงมาก็จะเป็นหลังมือ ส่วนตรงข้อมือแล้วก็แขนเนี่ย ก็คือมันก็จะจางลงนะคะ อันนี้ก็คือเข้มที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าผิวหนังบริเวณนั้นจะนิ่มนะคะ ก็เข้มได้เท่านี้ รายละเอียดมากเลยนะคะ หลายคนก็สงสัยนะคะว่าตัว หลังเราเพ้นท์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะ ก็คือมันก็จะจางไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราล้างมือบ่อยหรือว่าทาโลชั่นมันก็จะอยู่ได้ไม่นานเนาะ ประมาณ 3-4 วันตัวสีเนี่ยก็จะเริ่มลอกแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 นะคะที่เพ้นท์เนาะ ลายก็ยังชัดอยู่นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเป็นลายที่มินิมอลตามที่น้องช่างบอกนะคะ มินิมอลมาก แม่สามีให้ทาเล็บด้วยนะคะ เพราะว่า เพ้นเฮนน่าแล้วจะได้แบบ รับกัน แล้วก็แต่งตัวเต็มยศนะคะ ถ่ายรูปคู่เฮนน่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ โอกาสหน้าก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับ india ให้ได้รับชมกันอีกค่ะ